เอเอ พีรวัส เปย์ฉลองรัก 14 ปี ซื้อรถหรูให้ฟางพิชญา จัดแคปชั่นหวานเวอร์ สานระดับความหวานไว้ยาวนานต่อเนื่องจนบรรดาคนโสดพากันอิจฉาสำหรับคู่ของเอเอ พีรวัส เหราบัตรและฟางพิชญาชาวลิตสองนักแสดงอารมณ์ดีขวัญใจแฟนละคร แถมล่าสุดฝ่ายชายยังได้ตอกย้ำความโรแมนติกให้กับหวานใจคนสวย ด้วยการมอบของขวัญชิ้นพิเศษซึ่งก็คือรถหรูสีขาวป้ายแดง ที่มาพร้อมกับดอกไม้ช่อโตสีสันสดใส เนื่องในโอกาสวันครบรอบ 14 ปีที่เคียงข้างกัน โดยเจ้าตัวระบุแคปชั่นความในใจว่าผู้หญิงสวยก็ต้องอยู่กับดอกไม้สวย ของขวัญวัน Anniversary 14 ปี for you my love งานนี้นอกจากจะทำเอาฟางพิชญาเซอร์ไพรส์ใจฟูเมื่อได้เห็นความน่ารักความใส่ใจของเอเอพีรวัสที่ตั้งใจทำให้เธอแล้ว ทางด้านของเพื่อนพ้องซุปตาร์คนบันเทิง ก็ยังเข้ามาใส่คอมเมนต์อวยพรรักหวานให้กับทั้งคู่รัวๆแล้ว แถมยังบอกด้วยว่าหนุ่มเอเอเปิดโหมดเปย์แบบทุ่มสุดตัวจริงๆ ขอขอบคุณภาพเอเอพีรวัสฟางพิชญาภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ